โรคฮิตวันนี้นะคะน้องๆก็คือมือเท้าปากนะคะ เด็กๆเป็นเยอะมากนะคะ เด็กก็จะมีอาการมีไข้นะคะ แล้วก็กินได้น้อยค่ะ เพราะว่าเขามีเจ้าตุ่มแบบนี้นะคะ แบบในรูปเลยแบบนี้นะในปากนะคะ ตุ่มเหล่านี้ให้นึกเลยเหมือนเราอ่ะมีแผลร้อนในหนึ่งแผลในปากก็จะเจ็บมากนะคะ เด็กๆเขามีเป็น 10-20 แผลเลยนะคะ บางคนน้ำลายก็จะย้อยเลยนะคะ กินอะไรได้น้อยด้วยนะคะ และก็จะมีตุ่มตรงมือแบบนี้นะคะ แบฝ่ามือฝ่าเท้าลูกดูเลยนะคะ ก็จะเป็นแดงๆแบบนี้นะ บางคนเป็นเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นที่ข้อศอกด้วย แล้วก็ข้อเข่าแล้วก็ตามตัวด้วยนะคะ เด็กๆกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลทุกคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลได้โดยถ้ามีไข้กินยาลดไข้นะคะ อย่าปล่อยให้ไข้สูงจะชักนะคะ 2 สามารถกินของเย็นๆได้ค่ะ นมเย็นน้ำเย็นไอติมเอาเลยนะคะ ถ้ามาหายาที่คลินิกนะคะ ก็อาจจะมียาพวกยาชานะคะ กินปุ๊บก็จะชาๆนะคะ แล้วเด็กก็จะกินอาหารได้นะคะ และต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนนะคะ เรื่องของไข้ บางคนมีไข้สูงชักนะคะ มีการติดเชื้อในปอด ลำไส้อักเสบ แล้วก็มีอวัยวะต่างๆในร่างกายอักเสบได้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเด็กซึมอาการไม่ดีขึ้นต้องพามาตรวจ ส่วนมากจะมีไข้สูงอยู่ประมาณ 2-3 วันค่ะ บางคนเนี่ยมีไข้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจะมีตุ่มมีตามตัวออกมาทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ถึงจะค่อยๆรู้นะคะว่าลูกเนี่ยเป็นมือเท้าปากค่ะ ส่วนการติดต่อนะคะ ติดต่อทางน้ำลายนะคะ กินขนมร่วมกันนะคะนะกินข้าวจานเดียวกันนะคะ แล้วก็สัมผัสตุ่มที่มีน้ำเยิ้มๆเหล่านี้แหละนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลายคนเข้าใจผิดคือแอลกอฮอล์เจลฆ่ามันไม่ตายนะคะ เราต้องล้างมือล้างสบู่ทุกครั้งนะคะ ดังนั้นอย่าลืมดูแลเด็กๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ